อะไรสัมผัสหน้าเราครึ่งชีวิตแต่เราไม่ให้ความสนใจ
ปลอกหมอน คุณคิดดูนะ คืนหนึ่งเรานอนบนปลอกหมอน 6-8 ชั่วโมง แต่เรากลับให้ความสำคัญน้อยสุด
ทำไมต้องสนใจ สำคัญยังไง
ปลอกหมอนสะสมน้ำมันจากหน้า ผมเกิดอุดตันผิวก็เป็นสิวได้
ทำให้เกิดสิวได้ด้วยเหรอ
สิวข้างแก้มคุณอะอาจมาจากปลอกหมอนความอับชื้น และการเสียดสีที่เป็นปัจจัยรวมให้สิวแย่ลง
ริ้วรอยล่ะมาด้วยไหม
ผ้านอนและปลอกหมอนบางประเภททำให้เกิดริ้วรอยระยะยาว การใช้ปลอกหมอนที่ลดแรงเสียดสี เป็นปัจจัยเสริมอย่างหนึ่งที่ช่วยลดริ้วรอยอย่างง่าย
ผมคิดว่าปลอกหมอนแบบไหนก็เหมือนกันหมด
เวลานอนโรงแรม 5 ดาว สังเกตไหมว่าปลอกหมอนเขาจะนุ่มลื่นเย็นสบายทำให้เราหลับสบายไง
คุณชอบปลอกหมอนแบบไหน
ปลอกหมอนผ้า tencel นอนแล้วให้ feel princess treatment แบบแฟนดูแลดีอะเทียบ
โห ผ้านุ่มเย็นยังกับน้ำแข็ง
ใช่ วิจัยพบว่าผ้า tencel นุ่ม คุมอุณหภูมิ และซับความอับชื้นได้ดี ไม่กักความเปียกทำให้รู้สึกผิวเย็นสบาย เหมาะกับคนขี้ร้อนเหงื่อออกง่ายตอนนอน
ผ้าลื่นแบบนี้นอนสบายแน่
ผ้า tencel pure แบบที่เราใช้มีผิวเรียบลื่นมาก ลดการเสียดสีเหมาะกับผิวแพ้ง่ายระคายเคืองเป็นสิว
แล้วผมจะได้ซื้อไหมรอบนี้
ของขวัญที่ตั้งใจทำมาขอบคุณคนสำคัญของ The Laboratorian มีทั้งแถมในเซ็ต มีทั้งจัดเซอร์ไพรส์พิเศษในไลฟ์ให้เป็น Princess Treatment ที่ทำให้รู้สึกว่ามีคนคอยใส่ใจอยู่เสมอ
บอกเลยครับวันไหน
วันที่9/12 1 ทุ่มเจอกันเลย
เจอกันเลย my princess.